สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกันหวานนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่อำเภอท่าชนะค่ะ เห็นด้านหลังเราไหมคะ เป็นเขาประสงค์ค่ะ
นี่คืออะไร
ค่ะ วันนี้นะคะ หนึ่งวันเที่ยวท่าชนะจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ บายค่ะ ด้านหน้าจะเป็นหอนาฬิกานะคะ ค่ะ ตรงนี้มันเป็นทางวนเวียนไหมเจ๊
เป็นวงเวียน
ใช่
วันเว
มีหอนาฬิกา นัดเจอเพื่อนคือนัดตรงนี้ได้
ได้แล้ว
ค่ะไปเที่ยวกันหวานนะคะ
กลัวดำนะ ไม่ได้กลัวดำนะคะแต่กลัวร้อน
ค่ะ
เดี๋ยวอยู่ก็ไม่ได้ข้าวนะ
อ่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สมาชิกของเราแม่ป้าราร่าของเราเองค่ะ
ในแก๊งของเราเองค่ะเราไม่ใช้คนนอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ไปทางเดียวเปลืองงบ
เปลืองงบเปลืองงบ
ถามว่างบมีอะไรบ้างก็กาแฟคนละแก้วแค่นั้นแล้วก็จบขับรถเที่ยวเล่นรอบ
ใช่ค่ะ
วันนี้โปรแกรมของเรามีไปไหนบ้างคะ
ภูเขา เนี่ยค่ะขับรถรอบภูเขาอยู่แล้วก็เดี๋ยวก็
กลับเลยเหรอคะ
กลับเรื่อยๆ
อ๋อเรื่อย
เพราะเราคือแม่ป้าราร่า
แม่ปารารา ราร่ามาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดู ทุกคนเห็นไหมคะ
ด้านหน้า
ด้านหน้าจะเป็นตรงนี้คือเขาประสงค์ใช่ไหมคะ
เขาประสงค์ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ นี่คือถนนรอบเขาประสงค์ค่ะทุกคน คือวิวตรงนี้สวยมาก จริงๆท่าชนะมีทั้งภูเขาแล้วก็ทะเล ถ้ามาที่นี่ก็คือจะได้เที่ยวทั้งสองที่นะคะ ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่ที่เขาเริ่มทำกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า นี่เราเราเรากำลังเดินทางไปนะคะ
ไปตรงนี้เดี๋ยวก็จะวัดผ่านวัดถ้ำนะคะ
จะผ่านวัดถ้ำนะคะ ว้าว
ถ้ำใหญ่
นี่ตรงนี้คืออ่า
วัดถ้ำมา
วัดถ้ำใหญ่นะคะ
เข้าไปเข้าไปถ่ายป้าย
อ่า
เก้าอี้ไม่หลงกลิ้งหลงเกย
ใครทำวันนี้เนี่ย วัดถ้ำใหญ่อำเภอท่าชนะนะคะ
ไหว้พระพุทธไสย นี่อังคารของพระเดช ของอาจารย์พุทธทาสอยู่ที่นี่
โอ้โห
ไปค่ะวัดถ้ำใหญ่ค่ะ
ค่ะ ตามมานะทุกคน
ตามมาเลยค่ะ
วัดถ้ำใหญ่นะคะ เห็นไหม
อืม
ค่ะ ตรงนี้คือวัดถ้ำใหญ่อำเภอท่าชนะ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมคะที่นี่
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติช่วงวันสงกรานต์ก็คือ งานทำบุญใหญ่ของท่าชนะทำบุญวันสงกรานต์ก็คือจะจะที่นี่ค่ะเขาเรียกว่างานประเพณีขึ้นถ้ำแต่ช่วงหลังๆก็คือติดสถานการณ์โควิดอะค่ะจัดงานก็เลยจัดงานเฉพาะกลุ่มเล็กๆไม่ได้แบบจัดใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ๋อ เพราะว่ามันต้อง save ความปลอดภัยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะโควิดสิบเก้า
ค่ะ โอเคไปดู
เป็นเวลาหลายปีแล้วนะ
ไปดูข้างในนะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูถ้ำกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจ
ค่ะ
งูจะขบนะคะ
ระวังดูนะคะ ตรงนี้คือสถานที่บรรจุอังคารของอ่าท่านพุทธทาสภิกขุนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นแหล่งเขาเรียกว่าอะไรนะ บรรจุอัฐิเหรอ บรรจุของ
มี
อังคารของพระพุทธทาส
มีอยู่กี่ที่แล้วนะ มีที่เขาประสงค์ มีต้นน้ำเขาศก แล้วก็มี
เขาศอก
หมู่เกาะอ่างทอง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
อ่า
เพราะว่าสมัยเรียนแม่นมาก โรงเรียนอยู่ใกล้สวนโมกค่ะ
ใช่ค่ะ ตามมาเลยค่ะทุกคน เดินระวังข้อเข่าหน่อยนะคะ
ไอ้คอเข้าจะเล่นคอตรงนี้
วันนี้แม่ป้าราร่าของเราก็นำทีมโดยเจ้าของถิ่นคือเจ๊ปุ๋ย แล้วก็ผู้ถ่ายทำคลิปวันนี้คืออมรพรแล้วก็ดิฉันกัญญารัตน์คนสวย โอ้
คือถ้าเกิดเราไม่ไม่ถ่ายตอนขึ้นถ้ำได้ไหมคะ อาจจะมีการโอดโอย อายคนไปเรื่อย
อ่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบนนะคะ ไปค่ะ
บันไดก็เดินง่ายดีนะ
ใช่ เขาทำทางขึ้นเป็นบันไดซึ่งอ่าการเดินทางขึ้นไปก็คือสะดวก อันนี้บริเวณโดยรอบนะคะ จะเป็นเขาซึ่งแบบวิวดีใช่ นี
อาจจะดูรกนิดนึงเพราะว่า
่
เหมือน จริงๆร้างๆโอกาสจะไป
ค่ะ ไปค่ะ ตามกันไป ทุกอ่าการเดินทางจะมีบันไดเพื่อให้เราเดินทางกันได้สะดวกนะคะ ทุกคน ไปค่ะ เริ่มมีอาการ
ไม่
<laughs> แม่ป้าของเราเริ่มมีอาการหอบนิดนึงนะคะ <laughs> โอ้โหค่ะ นั่นนะคะ ทางด้านบนค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอเคไหมคะ
ก็ข้างบนเยอะ
ระวังหัวเข้าไว้ให้ดีนะแม่ป้านะ
ขอโทษ
ไงกันบ้างคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เมื่อยแป๊บเดียว
แป๊บเดียวไปค่ะ
นะคะพวกเรา
นั่นนะคะ ขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าดีหน่อยตรงที่ทางเดินจะมีขั้นบันไดแล้วก็ราวให้เราจับนะคะ
อย่าแผ่วค่ะอย่าแผ่ว
อย่าแผ่วค่ะ ยัง เหลือด้านบนอีกนะคะ อ๋อ
รถยาวบันไดลงมา
นี่ด้านบริเวณด้านล่างนะคะ เจ๊พระใหญ่ตรงนั้นน่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ
วัดถ้ำช้างอ่ะ ก็สร้างพระใหญ่ที่วัดถ้ำใหญ่ไง
วัด อ๋อ นี่คือวัดพระใหญ่ อ๋อ ที่เราเห็นที่ถนนสายล่างใช่ไหม อ๋อ ก็คือตรงนี้ อุ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยอ่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปกันค่ะใกล้แล้ว
ทุกคนใกล้จะถึงแล้ว
แต่กว่าจะถึงนะคะ
หอบค่ะหอบ
วิธีการ
ฉัน
<laughs> ก็คือหยุดพักถ่ายรูปไงคะ
ใช่ แล้ว ถึงแล้วค่ะ ด้านในนะคะ
ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหโอ้ยมีข้างในด้วย
ใช่
ฉันจะบอกว่าฉันเพิ่งขึ้นครั้งแรกเลยเนี่ย
เย็นใช่ไหมอากาศเย็น อากาศเย็น
เราเคยมายัง มาแล้ว โอ้ยสวยอ่ะ ทุกคนมาไหว้พระกันก่อนค่ะ
สแกนหนึ่งเปิด
ว้าว
ความพยายามค่ะเพื่อที่จะเข้าไปท่าย เอาหมอนสู้แหละ
ทุกคนคือมันใบมันใหญ่ เฮ้ย เธอ
ไปเพื่อได้จนบอกนะ
เดินไปเล็ก เฮ้ยเราต้องทำแบบไอ้ที่เข้าไปแคมปิ้งอ่ะ
ทำแบบเน็ตไอดอล
ทำแบบที่เข้าไปแคมปิ้งไงเธอ เราจะไปที่ วัดพระใหญ่
นู่นน่ะ เคไปเลยก็
ไหวครับ
เขายังสร้างไม่เสร็จทีแต่ว่ามันเขาเขาทำเรื่อย
อุ้ยเพื่อน
แกนี่ไง นิวทิน
อุ้ย
แก
สวยมากแต่ตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะคะ
ไปไป ใช่ใช่
เดี๋ยวถอดดูก่อนค่ะ อ่าเห็นพระใหญ่ตรงนี้ไหมคะ ด้านหลังจะเป็นเขา ซึ่งเป็นวิวที่สวยมาก แต่เขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะ
สร้างวัดเอ้ยไม่ใช่ สร้างพระใหญ่ที่วัดถ้ำใหญ่ค่ะอันนี้คือ
โอเค
สโลแกนการสร้างพระที่นี่
อ๋อ ก็คือ ก็คือได้ดูได้มา
เอ่อ ทราบข่าวว่ามัน สร้างมาระยะเวลาหนึ่งแล้วค่ะเหมือนกับสร้างเรื่อย
ก็คือมาวัด อ่าถ้ำ แล้วก็มาสักการะ
ๆพระใหญ่
พระใหญ่ แล้วก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ซึ่งเป็นเขา ตรงนี้เขาเรียกเขาประสงค์ไหม
เขาประสงค์
ใช่ ซึ่งก็จะเห็นเขาประสงค์ที่สวยมาก คือคือใครผ่านไปผ่านมาท่าชนะ อยากให้แวะนะคะ เพราะว่า คือมันมีทุกอย่าง มีทั้งทะเล มีทั้งภูเขา มีทั้งพระ มีทั้งวัด มีทั้ง มีวัดอะไรนะ วัดศรีสุวรรณมาอีกที่หนึ่ง
วัดศรีสุวรรณค่ะ
ก็สวยนะ ค่ะ นี่นะคะ คือบริเวณโดยรอบ แล้วคือ วิวข้างหลังคือถ่ายรูปสวยมากค่ะทุกคน คือแบบอยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสที่นี่นะคะ ก็คือถ้าคุณเข้ามาจากอ่าแยกท่าชนะใช่ไหม คุณก็จะเข้ามา อ่าเลียบเป็นถนนเลียบเขาประสงค์ถูกไหม อุ้ยตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นวิดีโอนะเธอ
ฮะ นั่นน่ะสิเขาเรียกอะไรเดี๋ยวไปถามพ่อใหม่
<laughs> พ่อเพิ่งลงเมื่อวานวันซืน
คนทาหนาแล้วแต่ไม่ค่อยรู้ไหม มาตามเขามาอีกทีกันละ
ริมเขาประสงค์
คนท้าช่าง คนท้าช่างพามาอีกที
โอ้ยสวยมากอ่ะ อ้าว มาถ่ายรูปกันนะคะ
อากาศเย็นสบายมากเลยนะไม่ร้อน
ใช่ไม่ร้อนค่ะทุกคน
อันนี้เป็นถนนเส้นใหม่นะคะที่ที่ตัด
เพิ่งตัดนะคะ
ริมภูเขาประสงค์นะคะ
จะมีทั้ง แม่น้ำน้อยๆแล้วก็
ใช้เรียกเรียกว่าแม่น้ำ
ใช่แม่น้ำน้อยๆ
แถวบ้านฉันเรียกคูว่าแก
เราเรียกให้ใหญ่โตไงเจ๊
เราอาจจะมาผิดเวลานิดนึงเนาะ มันต้องมาตอนเย็นไหมอ่ะ
อากาศแจ่มใสค่ะทุกคน นี่นะคะคือจริงๆแล้วเขาทำถนนรอบนี้
วิวดีมากอะค่ะ
จุดตรงนี้นะคะคือสวนสนที่เราบอกว่าท่าชนะมีทั้งทะเลและภูเขา วันนี้ตอนเย็นๆอากาศกำลังดีเราจะพาทุกคนมาเดินเที่ยวที่สวนสนกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ แล้วก็เดินระวังนะจ๊ะ นี่จะเป็นทางเดินชมไม้โกงกางนะคะ สะพาน นี่คือโอ๊ย คือด้านฝั่งโน้นจะเป็นสวนสน ค่ะ แล้วก็ มาก็จะเป็นป่าโกงกาง ด้านในสุดก็จะเป็นทะเล ซึ่งตรงนี้ก็เป็นทางเดินชมธรรมชาตินะคะ ระวังนะตากล้อง เพราะว่าเธอถือกล้องด้วยแล้วเดินด้วย
ไม่ได้เป็นห่วงฉัน
นี่ เดินไป เดี๋ยวไปสำรวจตรงโน้นก่อน ทางขาดอะเธอ
หยุด
เสียดายอะ
หยุดแต่
ใช่ นี่ธรรมชาติ ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ ตรงเนี้ยมันจะเป็น ซากหอยนางรมหรือเปล่าอ่ะนี่
อืม
นี่นี่ หอยสุราษฎร์เมืองหอยใหญ่ไงคะตรงนี้คือเป็นแบบ เศษซากของหอยนางรมค่ะทุกคนเนี่ย ก็คือมันจะเกาะอยู่ตรงนี้ หรือมันอาจจะมีหอยนางรมก็ได้นะเราไม่รู้ <laughs> ค่ะมาค่ะ
ค่ะไปกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ ต้องถอดรองเท้าไหมเธอเนี่ย
เรื่องของเธอ
ฉันว่าฉันต้องถอดรองเท้าแล้วไหมอ่ะ วันนี้ชุดของเราไม่พร้อมทะเลเท่าไหร่ แต่เราว่าเราต้องถอดรองเท้าแล้วล่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยถอดไม่ได้อีก มาค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนไป ไปค่ะ อุ้ยด้านหน้าเป็นทะเล มาค่ะมา ข้างล่างจะมีพวกปูนะคะ ตรงนี้คือ ป่าโกงกางค่ะทุกคนเดี๋ยว คือชุดเราไม่พร้อมทะเล คือตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าจะพาเราขึ้นเขาไงคะเราก็เลยไม่ได้เอาชุดฟรุ้งฟริ้ง นี่คือป่าโกงกางนี่คือต้นโกงกางค่ะทุกคนเนี่ย มันฟินมากจริงๆค่ะ ท่าชนะ ตรงนี้เลยค่ะ เสร็จซากหอย มาค่ะจะถึงทะเลด้านหน้าแล้ว คือแบบ เราเดินในป่าโกงกางได้อะทุกคน คือแบบ พักผ่อนตอนเย็นๆอะฟินมาก
ข้างหน้าเขาก็จะมีการขุดหอยกันนะคะ
ใช่ ก็คือจะถึงชายหาด ด้านหน้าก็จะเป็นชายหาด มาค่ะ โอ้ยรับแสงเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยรับแสงเลยอ่ะ ฟินมาก
เดี๋ยวมาถ่ายรูปตรงนี้กัน
ใช่เธอเดินระวังนะเผื่อหอย เพราะฉันเหยียบไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เอาตัวเองให้รอดเถอะค่ะ
ค่ะ มีปูเสฉวนด้วยนะแต่พอเราเข้าใกล้อ่ะนางจะวิ่งนี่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  แต่พอเราเข้าใกล้อ่ะนางจะวิ่ง คือมันเป็นระบบนิเวศเขาเรียกอะไรนะตอนเขาเรียนตอนมัธยมประถมว่า
อย่าถาม
ระบบนิเวศ
ชายฝั่งเหรออะไรอ่ะ
ชายฝั่ง ป่าชายเลนไงระบบนิเวศชายเลน ซึ่งมันมีความอุดมสมบูรณ์ ดูจากต้นไม้ คือตรงนี้เราว่าเราต้องใส่รองเท้าแล้วแหละเธอ พวกนี้ก็คือพวกหอยนางรมที่มันเกาะ
ใช่ แวะใส่รองเท้าแป๊บนึง
ทุกคนเราถึงเดินมาถึงริมทะเลแล้วซึ่งแบบ เละไป มาค่ะ ขอนหินซึ่งเสียดูเท้านะคะ
เอาค่ะ
ขุดขุดไปเลย โอ้ย โอ้ ท่าชนะ เฮ้ยแก มามา นี่ งดงาม ทะเลสอบอ่าวไทยแห่งเรา เธอมันเป็นแบบ พวกหอยนางรมอ่ะ
อืม
สายป่า ค่ะขอปิดคลิปความฟินไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ที่นี่อำเภอท่าชนะคือมีทั้งเขาและก็มีทั้งทะเล ใครผ่านไปผ่านมามาเที่ยวท่าชนะได้นะคะ ได้ดูทั้งระบบนิเวศป่าชายเลนแล้วก็ทะเล จริงๆมันก็มีชายฝั่งนะคะ แต่ว่าเราอยากให้ทุกคนมาดูแถบป่าชายเลนแล้วก็ จะเห็นทุกมุมแล้วก็วิวดีมากค่ะตรงนี้ แล้วก็ส่วนเขาก็จะเป็นอ่าริมเขาประสงค์ใช่ไหมบอลแล้วก็
ใช่ค่ะ
ใช่คือฝั่งนู้นเป็นริมเขาประสงค์ แล้วก็ขึ้นอ่าวัดถ้ำพระใหญ่ ซึ่งที่เราพาไปตั้งแต่ตอนเช้า ค่ะ อยากบอกว่า ทั้งเขาทั้งทะเลที่นี่คือฟรีมีให้คุณครบ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย